สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของข้าพเจ้าจะมานำเสนอบทปฏิบัติการบทที่ สาม ค่ะ เป็นความคืบหน้านะคะในการทำแผนที่การใช้ที่ดินด้วยการเข้าวงรอบด้วยวิธีการวัดมุมภายในด้วยกล้องธีโอโดไลท์ค่ะ สมาชิกในกลุ่ม D ศูนย์สอง นะคะ ได้แก่นางสาวสิริวรรณปะกิ่ง นางสาวจริยาชัยเดช นางสาว Sutasinee HIRUNKUL นางสาวนภัสสรนามวงศ์ และนางสาวนิธิมาทองขุนดำค่ะ
แผนที่สำรวจแปลงที่สอง ซึ่งเป็นแผนที่ที่ได้จากรุ่นพี่ปีที่แล้วค่ะ อาณาเขตของพื้นที่ ทิศเหนือติดกับพื้นที่อุทยาน ทิศใต้ติดกับแปลงโซนที่ห้า ทิศตะวันออกติดกับแปลงโซนที่หนึ่ง และทิศตะวันตกติดกับแปลงโซนที่สามค่ะ ตารางคำนวณมุมภายใน ก็ได้คำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตารางคำนวณปรับแก้วงรอบแบบไม่บรรจบตัวเอง โดยใช้กฎของเข็มทิศ ก็ได้คำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ ตารางการคำนวณอาซิมุตแนววงรอบ ก็ได้คำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตารางการคำนวณอาซิมุตและพิกัดจุดเก็บรายละเอียด ก็ได้คำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และตารางการคำนวณระยะทางเฉลี่ย แผนและกระบวนการทำงาน ศึกษาข้อมูลและวางแผนงาน คำนวณหาระยะทางเฉลี่ย ค่ามุมภายในเฉลี่ย และคำนวณปรับแก้ แบ่งหน้าที่กันอย่างเท่าเทียม ตามความถนัดของแต่ละคน จะทำสไลด์นำเสนอและรูปเล่มรายงานค่ะ
ผลการดำเนินงานนะคะ ผลการดำเนินงานพบว่าค่าพิกัดที่ได้มาในบทปฏิบัติการที่ สาม ไม่สอดคล้องกับบทปฏิบัติการที่ สอง ค่ะ ส่งผลให้หมุดที่จะนำไปพลอตในโปรแกรมเนี่ยมีความคลาดเคลื่อนจากพื้นที่จริงค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เนื่องจากข้อมูลที่ได้รับมาในโซนที่ สอง หมุดที่ สิบหกทับหนึ่ง มีค่าพิกัดหมุดไม่ตรงกันในบทปฏิบัติการที่ สอง และบทปฏิบัติการที่ สาม ส่งผลให้การใช้แผนที่ออกมานะคะ มีการเคลื่อนขึ้นไปทางทิศเหนือติดกับอุทยานแห่งชาติหาดวานกรค่ะ ต่อมาปัญหาและอุปสรรคนะคะ เนื่องจากรายวิชานี้เรียนในเทอมที่แล้วค่ะ เป็นรูปแบบออนไลน์ทำให้การทำงานในครั้งนี้เป็นไปอย่างล่าช้าค่ะ แล้วก็เกิดความผิดพลาดในการคำนวณเลขหรือว่าทำตารางอะค่ะ เพราะว่าสับสนในจำนวนตัวเลขที่มากๆค่ะ แล้วก็การติดต่อสื่อสารค่ะ ต่อมาเป็นโปรแกรมและแอปพลิเคชันนะคะ เราได้ใช้ Microsoft Excel WebEx Computer iPad Canva CapCut ไลน์ แล้วก็ YouTube ค่ะ ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ